สวัสดีโจโจ
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะ
ก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมได้มีโอกาสไปแมคโครนะครับและเหลือบสายตาไปเห็นว่า S เนี่ยมันกำลังแอคกับ Free Fire อยู่ แล้วมันมีของให้สุ่มด้วย แล้วก็ผมเนี่ยเข้าไปดูในคลิปของพี่ไอซ์นะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นของที่ rare มากในช่วงนี้นะครับก็เลยอยากจะสุ่ม Free Fire เนี่ยผมก็เล่นอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเวลาว่างนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิป Free Fire ในช่องสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็ลงแต่ RoV แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะครับเล่นแต่แค่ไม่ได้ถ่ายคลิปแค่นั้นเองก็เลยเกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นครับวันนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อของจากในแมคโครมาเยอะแยะมากมายเลยครับซื้อมาหลายแพ็คมากๆผมเลือกซื้อเป็นกระป๋องเพราะว่าสามารถตัดตรงเกลียวมันเนี่ยตรงที่งัดมันเนี่ยออกได้โดยที่น้ำด้านในเนี่ยก็ยังสามารถเก็บไว้กินได้ในอนาคตนะครับถ้าเป็นฝาขวดปกติเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าซื้อมาแล้วเวลาเปิดแล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็เลยเลือกเป็นกระป๋องมาก็เยอะเลยฮะราวๆประมาณสองร้อยกว่ากระป๋องนะครับก็สองร้อยกว่าโค้ดในคลิปวิดีโอนี้ที่เราจะสุ่มกันก็ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ด้วยนะกันละครับผมไม่ได้มาสุ่มแค่แค่จะเอาให้ผมอย่างเดียวนะผมมีแจกด้วยก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วผมจะขึ้นโค้ดให้อะเอาไปเติมกันเล่นๆใครทันก็เอาไปเลยนะครับใครที่กดกระดิ่งเนี่ยไม่พลาดแน่นอนเวลามีอะไรโอเคขึ้นโค้ดปัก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 ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับใครที่ดูคลิปผมเป็นคนแรกๆหรือว่าเป็นคนที่กดกระดิ่งหรือว่าเป็นคนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปแล้วกันเนาะเพราะผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าผมแจกแล้วผมก็ไม่ได้บอกในชื่อคลิปด้วยว่าผมแจกเพราะผมตั้งใจจะให้คนที่ตั้งใจดูคลิปผมจริงๆเท่านั้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จะใส่โค้ดแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าครับว่าหนึ่งร้อยกล่องจะได้คาตานะ S หรือเปล่า อันนี้ก็คือโค้ดทั้งหมดนะครับที่ผมได้ทำการซื้อมาแล้วผมก็แกะฝาออกมานะครับนี่คือโค้ดทั้งหมดนะครับใครเติมทันก็เอาไปเลยแต่ว่าคงไม่ทันหรอกหลังจากออกคลิปนี้ไปแล้วผมน่าจะเติมทุกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทยอยเติมโค้ดเพื่อเอากล่องเนี่ยเข้าไปในเกม Free Fire กันเลยละกันนะครับก็เพิ่มช่องก่อนแล้วจากนั้นผมก็จะก๊อปรหัสลงไปอย่างรวดเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคได้มาห้ากล่องก่อนนะครับโอเคแลกต่อครับทุกคนได้ไปแล้วห้ากล่องนะสองโค้ดหรือว่าสองฝาเนี่ยนะครับจะได้หนึ่งกล่องดังนั้นถ้าทุกคนไปซื้อขวดใหญ่เนี่ยก็จะจ่ายแพงนิดนึงนะครับกว่าเราจะได้โค้ดมาถ้าหากว่าเราไปซื้อแบบกระป๋องเนี่ยมันก็จะถูกหน่อยแล้วเราก็จะได้โค้ดมาเยอะนะครับดังนั้นใครที่ไม่ค่อยกิน S ผมแนะนำว่าซื้อแบบผมดีกว่าและจากนั้นก็ตัดฝาถ้าไม่กิน S ก็เอา S ไปแจกคนอื่นเอาไปให้ใครก็ได้นะครับที่เขาชอบกินนะสำหรับคนที่ไม่กินน้ำอัดลมนะครับตัวผมก็กินอยู่บ้างฮะแต่ว่าผมเน้นแจกจ่ายให้กับคนที่รู้จักเอาไปกินกันเพราะว่าผมสนใจแค่โค้ดอีกห้ากล่องครับ ไปสวยปั๊บอีกห้ากล่องปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ผมบอกเลยนะครับว่าเติมกันมือหงิกครับทุกคน เหนื่อยมากกับการที่แบบต้องมานั่งกรอกโค้ดทีละอันอาแต่ก็เพื่อที่เราจะได้สุ่มนะดังนั้นก็ต้องใช้ความพยายามในการนั่งกรอกโค้ดนิดนึงระหว่างนี้เนี่ยผมแจกของฟรีก็แล้วกันขึ้นภาพอีกปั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 กเอาไปก่อนครับเนาะเนาะเอาไปเติมครับใครเติมทันเอาไปหน้านั้นผมให้ยังไม่ได้ใช้เลยฮะจริงๆผมไม่ได้อยากจะมาเติมกระจุกอยู่แค่คนเดียวนะถ้าผมไม่ได้หลังจากที่ผมเติมมาหนึ่งร้อยกล่องนี้ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะเจตนาคลิปวิดีโอนี้คืออยากจะลองมาสุ่มแค่หนึ่งร้อยกล่องอยู่แล้วนอกเหนือจากนั้นผมแจกทุกคนไปละกันนะใครที่ดวงดีเปิดกล่องเดียวได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณไปนะฮะใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจฮะกินกันต่อไปฮะ <laughs> แต่อย่ากินเยอะนะมันไม่ดีต่อสุขภาพผมจำได้ตอนเกม Point Blank มีกิจกรรมสปอนเซอร์ เอ็กซ์ พี บี ตอนนั้นนะฮะผมหวงผมไม่อยากเททิ้งหรือว่าผมไม่อยากเอาไปอย่างอื่นผมก็เลยกรอกใส่ขวดไว้ขวดเดียวกันแล้วผมก็กินวันหนึ่งแบบหลายกระป๋องมากจนจนผมวูบวูบในที่นี้คือแบบหัวฟาดห้องน้ำอะทุกคน <laughs> กินแบบ no limit จัดอะโอเคห้ากล่อง โอเคครับนี่เป็นชุดโค้ชชุดสุดท้ายนะครับเปี้ยงโอเคโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการเติมโค้ชอ่า เอส เอ็กซ์ Free Fire เป็นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับกล่อง S ที่จะเข้าไปใน R Free Fire ของเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ครบเต็มทุกจำนวนหรือเปล่าอู้หู ทุกคนดูดินี่คือกล่องที่เราได้มาในจดหมายฮะโอ้โห จดหมายแบบเต็มคลักคลักโอเคเดี๋ยวเรามากดรับกันดีกว่าฮะทุกคนเปี้ยงห้าสิบกล่องแรกฮะเอ้ยไม่เปิดดิเอ้าบังคับเปิดเลยเหรอ เอางี้เลย <laughs> ไม่ทันตั้งตัว โอ้โหเกลือเดาะเดาะอ่ะอ๋อแล้วมันยังมีอีกห้าสิบกล่องที่ผมยังไม่ได้เปิดอ่ะทำไงอ่ะผมต้องออกเกมเข้าใหม่อีกรอบอ่ะ เฮ้ยผมตั้งหลักไม่ทันผมต้องสุ่มเลยเหรอวะเมื่อกี้เนี่ยและไอ้ฝาพวกนี้มันใช้ทำอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวออกเข้าเกมใหม่อีกรอบครับเติมเกือบตายสุดท้ายได้เกลือแบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคนกล่องจดหมายมันเต็มอ่ะทำไงอ่ะผมต้องรับก่อนเหรอเอาแล้วจดหมายมันไม่เข้าเพิ่มแล้วเหรอหรือมันต้องรับก่อนทีละห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire ผมไม่รู้ว่าโค้ดพวกนี้เวลาเติมมันต้องเติมทีละห้าสิบเลยเพราะว่าผมเติมรวดเดียวไปหมดเลยอะครับร้อยโค้ดเฮ้ยมันไม่เข้าจริงๆเหรอเมื่อกี้มันเข้ามาห้าสิบทับห้าสิบไงไอตัวข้างล่างอะทุกคน ทุกคนไม่เห็นใช่ไหมแป๊บนึง เนี่ยตัวเนี้ยมันมันเข้ามาห้าสิบเว้ยแล้วผมก็รับไปแล้วเมื่อกี้ห้าสิบกล่องแล้วมันก็เลยไม่เข้ามาเพิ่มผมก็เลยกดรับจดหมายห้าสิบแรกไปที่ผมรับไปแล้วแล้วคือผมไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ดีว่าเราจะต้องเติมโค้ดครั้งละห้าสิบโค้ดเพราะว่าจดหมายมันมาทับกันแล้วเราจะไม่ได้อย่างเงี้ยหรอตอนนี้ผมรู้สึกเศร้าจัดเลยอะเพราะว่านั่งเติมจนมือหงิกแต่ว่ากล่อง S หายไปครึ่งหนึ่งผมต้องหาให้ดีก่อนผมจะไม่โทษ ระบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอหาสักครู่อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถแลกได้นะครับในโค้ดห้าสิบแรกที่เราได้ก็คือไอวอลครับแล้วถ้าได้อยากได้คาอุ้ยใบกัญชาอ๋อใบเมเปิล แล้วถ้าผมอยากได้สิ่งที่เรียกว่าคาตานะนี่ผมต้องสุ่มอย่างเดียวเนาะงั้นเดี๋ยวเรารับไอวอลไปก่อนละกันครับอี ได้วอลมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมผมยังไม่ได้อีกห้าสิบกล่องที่เหลือว่ะทุกคน ขอเข้าอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาจจะเกิดจากการที่ผมอ่านรายละเอียดของการเติมไม่ดีพอนะครับ ผมขออ่านก่อนแล้วกัน เศร้าวะหายไปไหนวะ อันนี้หมดอารมณ์เลยเนี่ยทุกคน จริงๆเซ็งจัดเลยอะเดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดตรงนี้ให้ให้มันครบถ้วนกันนะครับ เผื่อว่ามันผมมันพลาดที่ตัวผมเอง ระยะเวลาการเข้าร่วม อันนี้ก็เขียนกันปกตินะครับ เงื่อนไขผู้เข้าสามารถรับรหัสจากผลิตภัณฑ์ โอเค ชัดเจน แจ่มแจ๋ว ผู้เล่นต้องทำการเคลียร์กล่องข้อความเพื่อให้มีพื้นที่ว่างเพียงพอก่อนรับของรางวัลจึงจะได้รับกล่อง S-Box หากเกิดปัญหาในการจัดส่งของรางวัลเนื่องจากกล่องข้อความเต็ม Garena จะขอสงวนสิทธิ์ไม่ส่งของขวัญใหม่ให้ ท้อแท้เลยว่ะทุกคนคือประมาณสองร้อยกระป๋องที่เราเติมไปได้แค่ห้าสิบนะครับอันนี้เป็นความผิดพลาดของตัวผมเองผมไม่สามารถโทษใครได้นะครับเพราะว่าเขาก็เขียนกติกาไว้นะครับลืมอ่านไม่ได้อ่านให้ถี่ถ้วนก่อนเติมก็พลาดเองอะผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire ด้วยแหละก็เลยไม่รู้ว่ากล่องจดหมายเนี่ยมันตันห้าสิบคิดว่ามันน่าจะตันมากกว่านี้นะครับผมก็เลยเติมรวดเดียวเลยกะว่าเหนื่อยกรอกทีเดียวแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดกันทีเดียวแบบร้อยกล่องนะครับก็เอาเป็นว่าขาดทุนไปห้าสิบกล่องไม่เป็นไรครับคลิปนี้จริงๆอะผมอยากจะแค่เข้าร่วมอยากแค่เข้ามาลองสุ่มดูเผื่อว่ามีโอกาสที่จะได้คาตานะเอสไปนะครับเพราะว่าเห็นผมเห็นแล้วมันสวยดีทุกคน skin คาตานะเอสอะแต่ก็รู้สึก fail fail นิดนึง โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับตอนนี้คือ sad สุดๆโทษใครไม่ได้ฮะแต่ว่ายังมีโค้ดอีกหลายโค้ดเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยโค้ดนะครับที่ผมยังไม่ได้เติมนะครับผมตั้งใจว่าจะเติมแค่หนึ่งร้อยโค้ดแล้วก็เอ้ยสองร้อยโค้ดและอีกหนึ่งร้อยโค้ดเนี่ยผมจะแจกท่านผู้ชมก็เป็นไปตามเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแผนแต่อย่างใดเนี่ยผมจะไม่เติมเพิ่มแล้วผมพอแค่นี้สุ่มห้าสิบกล่องพอนะฮะได้ไอวอลก็โอเคแล้วทุกคน เสียฟรีห้าสิบกล่องก็โอเคครับเดี๋ยวขึ้นโค้ดฟรีให้ทุกคนได้ไปเติมกันใครไวใครได้นะขึ้นครับ ไวรัสแดก ปัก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 กดหยุดกันเอาเองนะครับกดหยุดกันเอาเองนะกดหยุดคลิปกันเอาเองแล้วก็ไปกรอกกันเอาเองนะครับปัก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 ปึ๊บโอเคครับผมขอแจกประมาณนี้ก่อนละกันนะครับในส่วนของโค้ดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกแฟนคลับผมใน TikTok นะครับถ้าใครอยากได้ก็ตามไปดูได้ใน TikTok อีกทีหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแบบเงียบๆแบบเศร้าๆถามว่ารู้สึก fail ไหมก็ fail fail มากๆอะเศร้าทุกคนจริงๆอยากได้คาตานะเอสมากเลยเว้ยเพราะมันสวยใน ไอ ดี ผมมันไม่ค่อยมี skin อะไรเยอะแยะมากมายฮะส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นพวกอาวุธสั้นนี่แหละคาตานะก็มีแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ
ไม่โคตรลีดเย่ในสตูกับเจทีเย่พวกมึงเคยสู้ได้ยังชีวิต เอาแต่พิมพ์เป็นมลพิษแกไปคิดแม่งนักสมอง เอาเวลาไปเสียกับเงินเป็นกองดีกว่า เอ้ยมีมือมีตีนสามสิบสองเหมือนกัน สมองมึงสร้างแต่แบงค์ร้อย แต่กูแบงค์พันแต่แต่แต่กูแบงค์พัน